สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พ้อกันกับ Kanya Happy Family in Ireland นะจ๊ะ วันนี้น้องเข้าสวนนะจ๊ะสวนสาธารณะเนาะ คน บรรยากาศดีดี เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เจมี่สวัสดีครับ อยู่กับลูกกับเต่าเนาะจ๊ะพากันไปปิกนิกข้างเออ ข้างแม่น้ำมา ลืมถ่ายวิดีโอซ้ำ เดี๋ยวสีพาชมสวนดอกไม้งามๆเนาะจ๊ะ ขอบคุณที่มารับชมด้วยจ้ะช่วงนี้เอมีคลิปแล้วพอมีคลิปแล้ว ลงไปนะจ๊ะลงไป พาชมดอกไม้จ้า ดอกกุหลาบสีเหลืองจ้าพี่น้อง อันนี้ดอกกุหลาบสีเหลือง สวยงาม ต้นดอกกุหลาบสีเหลืองนะจ๊ะ เหลืองอ่องลองงามงาม สวยสวย นะเจมี่เนาะ สีเหลืองสวยนะจ้าสีเหลือง เดี๋ยวสิพาเบิงสีอย่างอื่นอีกเด้อจะเฝ้าฟังสายเอ่อว่างโทรศัพท์นะจ้า ดอกไม้สีเหลือง อันนี้ดอกไม้สีชมพูนะจ๊ะชมพูงามๆ ดอกตุ้มๆก็มี ดอกบานก็มีนะจ๊ะ งามงาม ดอกกุหลาบ ดอกสีชมพูยังไม่ทันบานอยู่ นั่งตูม บรรยากาศดีสดชื่นนะจ้าพี่น้องเอ๋ย อุ้ยอันนี้บานบาน งามงามพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ สีบานเย็นเนาะจ้ะ อุ้ยแดดออกเบิ่งงามงามพี่น้องสี ดอกไม้เขา เป็นช่อเป็นช่อเบิ่งเป็นสวนแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นสวนแล้วนะ พาชมดอกไม้ สีสดใส วันนี้สีบานเย็นเนาะจ้ะ นั่นบ่ สีบานเย็น แต่ก็พาสีเหลืองคือเก่าจ้าสีเหลืองนี่ช่องามงาม สดสดตึงๆนะจ๊ะ เห็นชัดปะ It's okay leave there. ดอกเหลืองเหลืองงามงาม งามเหมือนคนบ่น้อยนี้พี่น้องเอ๋ยดอกเหลืองเหลืองงามง ม สวยงามนะจ๊ะเป็นช่อๆอยู่ ส่วนดอกเขา ความสวยงามของดอกไม้นะจ๊ะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย สวยงามเหมือนกันนะจ๊ะนี่ ดอกอย่างน้อยนี่งามๆเบิ่ง เป็นช่อพวกมันเนี่ย ดอกไม้หลากหลายนะจ๊ะ อุ้ย เป็นพุ่มๆอยู่ ไม้สวยๆ เป็นพุ่มๆ อันนี้ดอกไม้สีม่วง ควร ดอกไม้สีม่วงนะจ๊ะพี่น้อง ลมพัดวิววิว เจมี่ครับผม สวัสดีครับ ประกาศถ่ายไร อย่าไปติดหลังบ้านนะจ๊ะ ถ่ายลูกไหล อันนี้ก็สีม่วงนะจ๊ะแตกต่าง เป็นช่อๆ แปลกตา เจมี่ทัช สวยเนาะ อันนี้ ดอกอะไรเอ่ยเป็นตุ่มๆอยู่ เบื้องข้างในอุ้ยข้างใน เป็นแบบเนี้ย สวยนะ เป็นช่อๆดอกไม้งามนะจ๊ะช่วง summer กำลังออก เป็น ปุกลุกปุกลุกอยู่ อันนี้ดอกอะไรเอ่ยดอกหญ้า ดอกหญ้าเนี่ยยังงาม เคยเห็นบ่พี่น้อง บ้านเฮาบ่มีเนาะดอกอันนี้ ดอกหญ้า ต้องปรับไปทาง สวยงามนะจ๊ะพี่น้อง งามงามงาม อย่าจะมีโฮจะจะมี สวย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  สวย อันนี้ดอกไม้สีขาวพี่น้องเลย อันนี้ดอกไม้สีขาวสวยงามไหนนิ่งๆก่อน สวย สวยจังเลยสดชื่นนะจ๊ะพี่น้องสีขา ว อืม อืม No don't move. อืม โชว์มามิ สีขาวสวยแท้ นี่ดอกไม้สีขาวจ้าพี่น้องกุหลาบสีขาวสวยสวยอุ้ย ดอกไม้สีขาว แต่เริ่มเฒ่าแล้วเนาะจ้ะนี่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  พวกนี้เต่งตึงจังเลย นี่ อย่าอาเจมีโฮโฮเดอร์ฟาวลูกอู้สวย สวยจังเลย Yeah, rose white color.
Yeah,
อือฮึสวยสวยอันนี้ดอกไม้สีชมพู ดอกกุหลาบสีชมพูเนาะจ้ะ เห็นชัดว่าเป็นพวงพวง สวยสวย สวยงาม Yeah, you like it? Rose. Yeah, just pink color. อุ้ยเบิ่งช่อ ช่อดอกกุหลาบเขา มันเห็นชัดปะเนี่ย แดดออก นี่ ไหม โอ้พี่น้องจ้า ดอกงาม ดอกไม้งามเนาะจ้ะ อันนี้ดอกตุ้มตูม ดอกตุ้มตูมสวนเขางามเนาะจ้ะ นี่ นี่พี่น้อง ดอกกุหลาบ เป็นช่อๆอยู่ สวยงามมากเลยอุ้ยสวยสวย ช่อนี่งามแท้ ดอกกุหลาบสีชมพูพี่น้อง สีงามงาม เบิ่งแล้ว สดชื่นเนาะจ้ะ ดอกกุหลาบงามงามเด้อพี่น้องเอ้ยสีงามงาม นั่น เห็นบ่สวนเขา ป้าดพี่น้อง พาชมดอกไม้เนี่ยล่ะนานๆที่เทื่อ ปีหนึ่งหนหนึ่งเนาะจ้ะช่วงซัมเมอร์อุ้ยดอกงาม สดชื่น สด อันนี้ก็ดอกไม้สีขาวอีกแล้วเนาะจ้านี่เริ่มเฒ่าแล้ว ดอกไม้สีชมพู ชอบอุ้ย นึกถึงเอ ดอกไม้เข็มทองเอ่อดอกเข็มเนาะจ้ะ สวยสวย ออนซ่อนสีชมพูดอกกุหลาบสีชมพูเนาะจ้ะ งามงาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องเอ๋ยเบิ่งสวน ขอบคุณมากๆเด้อที่รับชมกัน น้องก็หาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงเนาะจ้ะนานๆทีเทื่อนี่บ่ค่อยมีคลิปลงปานใด พ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ